จริงหรือที่ว่าความเจริญเนี่ยก็คือขายทรัพยากรเอาเงินไปซื้อดูเหมือนว่าเราเจริญ พี่กลับรู้สึกว่าความเจริญคือการที่เรามีภูมิปัญญาที่รู้จักกินนั่นกินนี่รู้จักใช้โน่นนี่เป็นยา มันเป็นการพึ่งตนเองแทนที่เราจะซื้อยาจากต่างประเทศก็รู้ว่ามีแต่สมุนไพรเท่านั้นที่เป็นทางออก มันไม่มีอ่ะมันไม่มีในตำราแต่มันมีอยู่ในตัวคน
จากการเดินทางมาพบกับหมอต้อมวันนี้นะครับสิ่งแรกที่ผมสะดุดตามากๆเลยก็คือตัวตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับอยู่ภายในอาณาบริเวณของโรงพยาบาลนี่แหละครับและสิ่งที่เราจะมาค้นหาคำตอบในวันนี้นะครับก็คือคนที่เรียนถึงด็อกเตอร์เนี่ยนะครับทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับสมุนไพรนะครับถึงขั้นพยายามที่จะลงพื้นที่ไปแล้วก็รักษามันให้คงอยู่ และทำไมระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้นะครับอะไรที่เป็นแรงจูงใจเป็นแรงบันดาลใจให้เขานั้นมีแรงที่จะรักษามันเอาไว้ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน จริงๆแล้วเนี่ยสมุนไพรเนี่ยรักษาโรคได้หลากหลายนะคะแต่ปัจจุบันถ้าเกิดว่าจะนำสมุนไพรกลับมาใช้เนี่ยเราควรจะเริ่มจากโรคและอาการง่ายๆนะคะซึ่งมีสมุนไพรเรียกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งที่สมุนไพรเนี่ยเยียวยารักษาได้ แต่ว่ามีโรคอีกหลายโรคที่สมุนไพรเนี่ยยังไม่มีข้อยืนยันหรือไม่มีการใช้มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้ความรู้ละหายเป็นร้อยปีมาแล้วซึ่งเราคงจะต้องเริ่มต้นใหม่ในการที่จะต้องศึกษาวิจัยค้นคว้าเพื่อให้สมุนไพรเนี่ยรักษาโรคได้กว้างขวางและหลากหลายขึ้นนะคะ
พอดีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทางเภสัชกรหญิงดรสุภาพรปิติพรนะคะท่านต้องการที่จะวิจัยสมุนไพรแต่ว่าจะวิจัยแต่ละตัวท่านต้องเข้าป่าท่านต้องขึ้นเขาท่านก็เลยอยากได้หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งนะคะที่ปลูกแล้วให้ท่านไปวิจัยนะคะวิจัยแล้วคือได้ผลท่านก็จะนำสู่ตลาด นะคะเราก็จะมีรายได้หลักตรงนั้น
ประเทศไทยเนี่ยเราซื้อยาปีประมาณราคาทุนเนี่ยจากโรงงานเนี่ยประมาณแสนกว่าล้าน
หมายถึงยาที่เราต้องนำเข้าเข้ามาเนี่ยนะครับ
ยาแผนปัจจุบันเนี่ยแสนกว่าล้านบาทแล้วก็ยาแผนปัจจุบันประเทศไทยนี่ผลิตไม่ได้ เราเพียงแต่เอาสารเคมีของเขามาตอกเม็ดมาละลายน้ำนะคะ แล้วก็เราซื้อทั้งหมดเลยแล้วก็คูณสี่คูณห้าเท่าเนี่ยคือมูลค่าที่เราต้องควักกระเป๋าจ่ายนะบวกกำไรแล้วเนี่ยก็ประมาณสี่ห้าเท่ากว่าจะถึงมือผู้บริโภคเนี่ยทำไมเวลาไอทีเราต้องซื้อยาจากต่างประเทศทำไมท้องผูกต้องซื้อยาจากต่างประเทศคิดง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ
หลังจากนั้นคุณหมอก็พาผมไปที่ห้องผลิตยา จี เอ็ม พี นะครับที่ได้รับรองมาตรฐานตามสากลแต่ว่าตอนจะเข้าไปเนี่ยนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนที่รัดกุมมากๆเลยนะครับ อันนี้เราใส่ไว้เพื่อเป็น
ใส่ไว้ใส่ไว้ไม่ให้ เท้าข้างนอกเนี่ยมันเลอะกับพื้นข้างใน
ก็เริ่มตั้งแต่ชุดที่เราจะใส่เข้าไปนะครับต้องไปใส่ชุดสีขาวด้วยแล้วก็สวมหมวกด้วยหมวกนี่ก็สวมทั้งคลุมไปจนถึงหูเรา
มูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าสิบประมาณเจ็ดสิบล้านบาท
ทั้งหมดนี้ครับ
เฉพาะเครื่องมือนะ
อ๋อเครื่องจักรอย่างเดียว
เฉพาะเครื่องจักรนะคะ การบรรจุนะคะเครื่องบรรจุแบบแผงเครื่องอัตโนมัติ
ซึ่งข้างในเนี่ยกระบวนการผลิตยาต่างๆนะครับใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ยาที่ผลิตนะครับก็เป็นยาที่มาจากสมุนไพรขั้นตอนต่างๆตรงนี้นะครับได้รับรองมาตรฐานมาแล้ว
ยาทุกอย่างนะคะของเรานะคะก็มีการขึ้นทะเบียนคือได้รับการรับรองจากคณะกรรมการอาหารและยาสิ่งหนึ่งก็คือว่าเรามีการวิจัยเราก็จะมีการวิจัยที่เปรียบเทียบกับยาแผนปัจจุบันนะคะเราก็ส่งไป นำเสนองานในในระดับนานาชาติ
คือพี่ต้องอยากจะให้คนไทยหันมาใช้สมุนไพรซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งมันถูกหลงลืมไปแล้วก็ถูกทิ้งไปซึ่งไม่มีใครเชื่อเลย ว่ามันรักษาได้แล้วก็ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ตั้งแต่สักประมาณปีสามเจ็ดนะครับที่พี่ก็ทำมาเรื่อยๆเรื่องของสมุนไพรเก็บข้อมูลแล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของสมุนไพรมาเป็นยามาเป็นเครื่องสำอางต่างๆเพื่อให้คนไทยได้ใช้
สมุนไพรที่จะมาเนี่ยก็มาจากตามชุมชนต่างๆที่คุณหมอเนี่ยก็ได้ลงไปแต่ละพื้นที่แล้วก็เอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปให้
หมอต้อมค่ะ มันเริ่มต้นโครงการซื้อยาปักกิ่งมาให้ทำพันธุ์ แล้วก็ไปซื้อฟ้าทลายโจร ปลูกพวกหญ้าปักกิ่งประมาณงานสองงานนี่แหละ แล้วก็ฟ้าทลายโจรหนวดแมว ทะเลพังพร โอ้ยมีหลายอย่าง
แต่ก่อนนี้ก็ปลูกไม้ประดับไม้นั้นก็สู้ไม่ไหวครับ สู้ปุ๋ยไม่ไหว ราคาก็ไม่ไหวเงี้ยก็กลับมาทำสมุนไพรอย่างเดียว พอไปได้ครับพออยู่ได้ครับ
หลังจากนั้นคุณหมอต้อมก็พาผมไปที่ห้องควบคุมคุณภาพหรือว่าห้อง คิว ซี นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าสมุนไพรต่างๆนะครับมาจากชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ส่งเข้ามาเพราะฉะนั้นก่อนที่จะนำมาผลิตก็ต้องมาตรวจสอบก่อนหาสารพิษนะครับ
ในเรื่องของ ยาซึ่งต้องการความละเอียดอ่อนค่อนข้างมากเพราะว่าต้องเอาไปรักษาโรคนะคะเราก็จะมีการตรวจเนี่ยอยู่หลายขั้นตอนนะคะตั้งแต่วัตถุดิบที่เข้ามาเนี่ยจะต้องดูด้วยสายตาก่อนดูกลิ่นดูรสซึ่งน้องๆพี่จะเก่งเห็นปุ๊บก็จะรู้ว่าไม่ใช่ถ้าเขาไม่แน่ใจเขาจะขึ้นไปหาพี่พี่ต้อมอันนี้ใช่บอระเพ็ดไหมใช่เถาวัลย์เปรียงไหมนะคะเรา
คือเราให้เขาเนี่ยไปปลูกตามชุมชน
ชุมชน
ปลอดสารพิษเป็นอินทรีย์แล้วนำเข้ามาเพื่อที่จะนำมาผลิตด้วยแล้วก็ต้องตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ ต้องตรวจสอบค่ะว่ามีการปลอมปนไหมมีกิ่งใบที่ไม่ใช่หรือเปล่านะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีหาไปหาในเรื่องของการตรวจสอบทางฟิสิกส์เช่นไปเผาจนไหม้ว่าเถ้ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ตามมาตรฐานของเราหรือเปล่าแล้วก็มีตรวจทางเคมีซึ่งเราจะมีการสกัดนะคะเช่นมีการสกัดเสร็จเนี่ยเราก็จะไปฉีดใส่เครื่องเครื่องก็จะอ่านให้เราว่ามี ปริมาณสารสำคัญเนี่ยอยู่เท่าไหร่ เป็นการประกันคุณภาพให้กับให้กับประชาชนที่จะกินกินสมุนไพรของเราอะเนาะ ถ้าเกิดว่าสมุนไพรที่ไม่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยถ้าผู้บริโภคกินเข้าไปแล้วไม่ได้ผลเนี่ยแทนที่เราจะเป็นการฟื้นฟูสมุนไพรเนี่ยอาจจะเป็นการทำลาย เพราะฉะนั้นสมุนไพรที่กินไปแล้วต้องทุกคนรู้สึกมันได้ผล มันมีความสม่ำเสมอ มันมีความปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นในการที่จะประกันคุณภาพตรงนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้พลาด เราก็จะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ
ของคุณหมอเนี่ยไม่ได้ทำแค่ปลอดสารพิษอย่างเดียว แต่ว่ายังไปเน้นเรื่องเกษตรอินทรีย์ด้วย
ค่ะ ก็คือเริ่มจากสมุนไพรนะคะ ซึ่งเราไปทำ วัตถุดิบที่เป็นเกษตรอินทรีย์ก่อน จากองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยเราก็ไป ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยปลูกผักอินทรีย์ ก็เริ่มต้นจากหลายที่เนาะ ให้เกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษให้เรา
ทางหมอต้อมเนี่ยครับได้มาส่งเสริมการปลูกและปัจจัยการผลิตพืชนะครับให้ตรงตามมาตรฐานการผลิตพืชเกษตรอินทรีย์นะครับ
ไปร่วมปลูกร่วมคิดร่วมทำทำงานกับเขาแต่แรก ซึ่งเราจะไม่ใช่แค่เป็นเพียงคนที่รับมาขาย แล้วก็มองจนตั้งแต่ต้นจนจบพาไปดูงาน ทำให้เห็นคุณค่าและทำงานเรื่องความคิดนะคะ จนชาวบ้านได้เห็นไปในทางเดียวกับเรา มีเทสคิดที่จะช่วยประกันคุณภาพได้ว่าผักที่ออกไปเนี่ยมีความปลอดภัยนะคะ เราเราก็จะมีป้ายติดให้ ซึ่งคิดว่าสังคมในปราจีนบุรีเนี่ยเริ่มที่จะรู้จักเรา แล้วก็เชื่อมั่นว่าการออกตราของเราเนี่ยน่าเชื่อถือ ก็เพื่อจะให้คนเนี่ยใส่ใจกับสุขภาพนะคะ เนื่องจากคนเป็นมะเร็งกันเป็นมะเร็งกันตายปีละประมาณ หกหมื่น ป่วยปีละประมาณ สองแสน อัตราเพิ่มปีละประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการที่เราทำงานเรื่องสุขภาพเนี่ยเราจะหาแต่ยาอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ เราจะมองไปหลายมิตินะคะ แล้วก็โรคหลายโรคก็เกิดจากสิ่งแวดล้อมและสังคมนะคะ แล้วก็มีตลาดให้ด้วย เวลามีนิทรรศการก็พาเกษตรกรไปขายผัก
จากการตรวจสอบคุณภาพเกษตรอินทรีย์นะครับ ผลที่ได้ออกมาเนี่ยก็ถูกนำมาวางจำหน่าย เรียกว่าเป็นร้านชุมชนเกษตรอินทรีย์นะครับ พืชผักที่วางขายอยู่นะครับ ปลอดสารพิษแน่นอน ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ คนที่มาโรงพยาบาลหรือว่ามาที่ปราจีนเนี่ยต้องแวะมาซื้อที่นี่ และหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ยังมีสติกเกอร์เกษตรอินทรีย์ที่จะติดเอาไว้การันตีถึงเรื่องของความปลอดภัยไร้สารพิษ
ก็มาสู่เรื่องของการกินในชีวิตประจำวัน ก็เป็นเรื่องของผัก ก็ไปส่งเสริมชาวบ้านทำงานกับชาวบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาเกือบสิบปีแล้วเหมือนกัน เราก็จะมีร้านหน้าร้านสมุนไพรที่ขายพวกผัก พวกพืชจากกลุ่มชาวบ้านที่เราไปส่งเสริมให้เขารวมตัวกันปลูกนะครับ ไม่ใช่สาร คือขายดีมากนะครับ คนทั้งในโรงพยาบาลคนข้างนอกก็เข้ามาซื้อนะครับ
แล้วก็ทางหมอต้อมนะครับก็มีการประกันราคาพืชผักให้กับทางกลุ่มของเรานะครับราคาก็สมเหตุสมผลเราจึงมีการวางแผนร่วมกันกับหมอต้อมนะครับ
ก็คือมีตราอภัยภูเบศรนะคะแต่ทุก
อ๋อตาที่ที่รับรอง
ค่ะเป็นกลุ่มที่เรา
ปลอดสารพิษ
ค่ะเป็นกลุ่มที่เราไปส่งเสริมไปรวมกลุ่มชาวบ้านเอง
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะตรวจผักให้ว่าปลอดสารพิษ แล้วก็เราเข้าไปตรวจถึงแปลงที่จะให้ตรารับรอง
ครับ
แล้วก็วัตถุประสงค์นอกจากให้ผู้บริโภคได้กินผักที่ปลอดภัยเนี่ยเราก็อยากจะฟื้นฟู
ครับ
พืชพันธุ์ที่เป็นพืชผักพื้นบ้านของเรานะคะอย่างที่เราจะเห็น อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ตะลิงปิง
อ่าตะลิงปลิงนะคะเปรี้ยวจี๊ดนะคะค่ะอย่างที่เราเห็นก็คืออาจจะเป็นผักเสม็ดนะคะ
ครับ ครับ
นะคะซึ่งอาจจะเจอในร้านอาหารเวียดนามอยู่บ้างนะคะแต่บางทีคนรุ่นหลังก็ไม่ค่อยรู้นะคะ
ครับ มีผักอีกเยอะแยะเลยนะครับ
มี มีมีผักเยอะแยะแล้วก็อย่างดอกอัญชันอย่างเนี้ยคือกรุงเทพอาจจะหาผักดอกอัญชันดอกอัญชันที่กินเป็นผักได้นะคะบำรุงสายตาบำรุงสมองนะคะทำเป็นน้ำอัญชันก็อร่อยเอาไปสระผมก็ได้นะคะก็รางจืดว่านหอมแดงเขยตายแม่ยายชักปลกเจตมูลเพลิงขาวทองพันช่างนะคะ
ครับ